ถ้าเจอแฟนเข้าโรงแรมกับคนอื่น
อุ้ย
จะบุกเข้าไปและไลฟ์สด หรือทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และแอบดูอย่างเงียบ
โอ้ยระบบแน่น
ๆดูหน้าไอโดแม่งไม่ไหวแล้ว
ช็อคเกอร์บอย ช็อคเกอร์บอย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการเสียระบบ แต่มาในรูปแบบใหม่เสียระบบ Hardcore
อ่า
ปกติเราถ้ายกไม่เหมือนกันห้าข้อเรากิน
อ่า
แต่วันนี้ถ้ายกไม่เหมือนกัน คือโดนเลย
โดนเลย
กินหมดเลย
ข้อต่อข้อ
ข้อต่อข้อ
อ่าพร้อมนะ ข้อแรกฮะ เบาๆก่อนแล้วกัน
เนี่ย
คิวเทโอป้าหรืออนันต์เป็ดฮะ คิวเทโอป้าสีเขียวอนันต์เป็ดสีแดงฮะ
ต้องระบบแน่นเนี่ยถึงจะไม่โดน
ถูกต้อง
ขีดเขียวป่าสีเขียวนั่นเป็น
ตอบแล้ว
เอานะ
นะครับ
ระบบแน่นฮะ
โอ้โห
ง่ายง่าย
ง่ายพานุพานุเหตุผลเพราะอะไร
รู้กัน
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 คือรู้กัน
รู้กัน
ใครรู้กับมึงเนี่ย
เอากูอ่ะ
ถ้างั้นไม่ต้องถามเหตุผลแล้วกันมึงรู้กันหมด
ข้ออื่นข้ออื่น
รู้กัน
ข้อสองพี่ตูนบอดี้สแลม
ครับ
หรือพี่ออฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง ถ้าพี่ตูนสีเขียวครับพี่ออฟสีแดงครับพี่ออฟ
ผมได้กลิ่นของการลงโทษ
อ๋อโอเค
เฮียแต่กูมั่นใจในระบบ
เสียระบบครับ
มีจอกแรกแล้วว่ะงานนี้
ใครมันไม่ใจนักเลงวะ
พวกมึงว่าใครเสีย
ใครเสียยกมือ ไอ้นี่ชอบขอบฟ้า
อ่าเหตุผลขอเหตุผลหน่อย
อนุก่อนทำไมทำไมชอบขอบฟ้า
กูอินกับเพลงพี่ตูนมากกว่าเพลงพี่ออฟ
อ่าอ่าไปเสียระบบแล้วซ่อม
พี่ออฟก็กินไป
เรียกว่าเราจะไม่ผิดไม่เสียระบบอีกแล้วโด
อ่าข้อสามพร้อมยัง
มา
ครับ
คมแฝก
โอ้โห
หรืออังกอร์ฮะ
ละคร
เสมือนท้องฟ้าสงบเสงี่ยมตรึงตาตรึงใจ
อังกอร์สีเขียวคมแฝกสีแดงฮะ
ถ้าพร้อมแล้วไปอ่ะ
มาเสียอันเนี้ย
อ้าว อ้าวใครหักปีกปักษายกมือครับ
เสียระบบฮะ
ที่โดนแน่เลยแปลก
ไอโดเลือกพี่ป๋อนะฮะ
มันปั่นกว่าตั้งเยอะ
ถ้าคมแฝกไงถ้าคมแฝกถ้าคมแฝกทำไง
หักปีกปักษานะครับไฟอะ
เสียระบบฮะไปนะ
มาแบงค์แย่เนี่ยแบงค์
แถวสองแล้ว
เดี๋ยวแย่
ถามว่าสาม
เท่าเดิมอ่ะ
ผิดอีกสามข้อนี่รู้เรื่องแล้ว
ไอโดรู้เรื่องแต่ข้อนี้นะ
บอกก่อนว่าโดไม่ได้นอนมาครับเมื่อคืนเหตุผลก็คือไอโดคิดว่าคมแฝกปั่นปั่นกว่าอังกอร์
คิดว่าเพื่อนจะเลือกปั่นๆไงไอ้สิงห์อะไรนะตัวร้ายไอ้สิงห์อ่ะ
ไอแสน
แสน
แสนสิงห์อ่ะ
แสนราชสีห์
อยากโดนสิง
โอเคข้อต่อไปตั้งใจฟังคำถามดียาวนิดนึง
อ่า
ถ้าเจอแฟนเข้าโรงแรมกับคนอื่น
อุ้ย
อ่า
จะบุกเข้าไปและไลฟ์สด หรือทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และแอบดูอย่างเงียบๆถ้าเข้าไปและไลฟ์สดสีเขียวถ้าแอบดูอย่างเงียบๆสีแดง
ตี
โอ้ยระบบแน่น กูตอบเลย
เสียระบบ
ไอ้นี่ชอบไลฟ์สด
ไม่แต่กูอยากไลฟ์สดแต่กูอยากบุกเข้าไปแต่กูไม่ไลฟ์สดอ่ะ
อ๋อ
หวัดดี Socialcam มาดูมัน
เออ
นี่เมียผมคั่วใครอยู่
จริงๆมีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยที่เห็นเขาไลฟ์สดกันสงสารบอกตรงไปแต่มึงเสียระบบสามคน
สงสาร อีกแล้วเหรอ
ปลั๊กไฟครับ
Your turn ครับผม
เฮ้ยมันมันมีอาการ
ดูหน้าไอโดแม่งไม่ไหวแล้ว
เอาจริงเนี่ยเราสามคนเนี่ยรู้จักกันนานสุดเลยนะ
นานสุดนานสุด
พูดถึงอะ แต่ระบบก็ไม่แน่นขึ้นเลย
เรายังตอบตามใจอยู่ข้อต่อไปเราจะตอบแบบที่เพื่อนเราตอบ
อ๋อโอเค
ไม่ไหวแล้ว
ตาตาเปื้อ
ข้อต่อไป
มาครับ
บวชพระสองปี หรือเกณฑ์ทหารสองปีฮะถ้าบวชพระสีเขียวเกณฑ์ทหารสีแดง
บทจริงจังนะเว้ย
บวชแบบเข่งอ่ะ
เป็นทหารจริงๆหรือเป็นทหาร ทหาร
เป็นทหารเกณฑ์นะ
อ่า
ทหารเก่งกว่าหญ้านะ
ระบบแน่นนะ
โอ้ ย
ง่ายๆคือเรารักสงบ
เออเราสงบใช่
โอเคข้อนี้ระบบแน่น
แน่นครับ
ถือว่าเฟี้ยวอยู่ ข้อต่อไปนะถ้าเจอผี
อ่า
มาเหยียบหน้าอกมึงอ่ะ
แน่นๆหายใจไม่ออกเลย
ผี
มึงจะเลือกมึงจะเลือกผีนางรำหรือผีคนแก่ ผีนางรำคือมันรำบนหน้าอกมึง
อ้าว
ผีคนแก่คือมาคานอยู่หน้าอกมึงเลย
คานเหรอ
ตาเขม็ง
คานเลยมันนั่งมันนั่งยองๆก็ได้
อ๋อไม่ได้ถือไม้เท้าเหรอคานเลย อ๋อ
ด้วยความที่ยืนไม่ไหว
เออนั่งยองๆบนหน้าอกมึง
กับอีกฝ่ายคือลำอยู่บนหน้าอกสยอง
แม่เรือผีซะแล้วไอ้สัส
ลำไม่หยุดอ่ะ
ผีนางรำสีเขียวผีคนแก่สีแดง
พร้อมแล้ว
ลำเขียวแก่แดง
คนแก่คือนั่งมองมึงทั้งคืนอ่ะเบื่อจัดอ่ะ ไอ้หนุ่ม
ใครเบื่อ
เราเบื่อ
มึงไม่กลัวมึงเบื่อ
นิ่งอ่ะ
ผีมาเหยียบหน้าอกแล้วมึงเบื่อ
เหี้ยไปไหนจะไปวะ
เสียระบบแน่นอน
ระบบแน่นนะ
แน่นครับ
ทำไมพวกมึงเลือกนางรำกันวะ
เออ
ไอ้หมายถึงคนแก่แม่งแบบไอ้เชี่ยแม่งน่าสงสารอะแก่ตายแล้วต้อง ตายแล้วต้องเป็นผี นอนนอนเถอะอะไรเรื่องผี
อ๋อ
นางรำนี่หว่า
เลือกนางรำเพราะว่าสงสารผีคนแก่
ต้องมานั่งเฝ้ากูนอนอีกไอ้ ไอ้โดนชอบรุ่นใหญ่อยู่แล้ว
ผีนางรำเนี่ย
อ่ะ
คือถ้าไม่ด่าก็ต้องฆ่าเราให้ตาย
อ่าฮะ
อ่าถูกต้อง
แต่ถ้าเป็นผีคนแก่กูนึกไม่ออกเขาจะทำอะไรตายไงไอ้เหี้ยแบบเหยียบกูให้แบบ
อ๋ออยากให้มันจบเร็ว
ซี่โครงแตกไปเลยมึงต้องตายลำอยู่แล้วกูจบไปเลยมีมีมีคนแก่เหยียบหลังอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ๋อ อ๋อ
ปวดอยู่อ่ะ
แล้วก็ถามพิเศษไหม ไม่ใช่
โอเคข้อต่อไป
ครับ
ถ้ามึงต้องเลือกเข้าม่านรูดสักที่หนึ่ง
มันรูด
แล้วห้องนั้นน่ะเป็นห้องสนามมวย
เตียงสนามมวย
เตียงสนามมวย
อืมอืมอืม
หรือเป็นแนวแบบ jungle ป่า
อ๋อมี concept ไว้
ทาซาน
เป็นทาซานเลย
มี concept
มี
โอ้ย
มี concept ห้องอ่ะฮะ
เถาวัลย์
คอนเซปต์ห้อง
ถ้าเลือกสนามมวย
สีเขียวเลือกเป็นทาซานสีแดง
สีเขียว ถ้าทาซานเข้าไปแล้วไม่รู้จะโหนเส้นไหนเหมือนกัน
หรือ หรือมึงจะเลือกเป็นบัวขาวก็แล้วแต่
เด้งกับ turnbuckle อะไร
ข้อนี้เสียระบบฮะ
กูว่ากูว่าฟาร์มป่านมีคนเดียว
ใครใคร
ก็คืออาร์ต
ใช่ใช่
แต่ระบบแน่นนะเนี่ย
สายเข้าป่า
ใช่ป่ะคนเดียวใช่ป่ะ
เออ
นั่นไง
เชี่ยมวยมันเจ็บตัว
เข้าป่าไม่จับตัวเหรอ
เรา ไปเจอสรรพสัตว์ไงเจอเจอหอยมั่งอะไรนั่นอยู่ในป่าปะวะ
ไปกินไป โอเคข้อต่อมา
ครับผม
ถ้าสมมุติว่ามึงต้องไปออกรบ
ครับผม
ไปออกรบคือไปออกรบแบบยิงกันสงครามอ่ะถ้าให้มึงต้องเลือกเสียอวัยวะสักอย่างหนึ่งระหว่างหำ
ยิงกัน
กับตาข้างหนึ่ง
อืม
มึงจะเลือกเสียอะไรหำสีเขียวตาสีแดง
ตอบนะ
ตอบเลยฮะ โอเค สามหนุ่มวันนี้เลือกที่จะรักษาหำไว้
ไอ้เหี้ยถ้ามึงตาบอดสองข้างกูจะเลือก
เออ
มันยังยากตาเดียวยังโอเค
อ๋อ
ตาเดียวก็ยังใช้เนี่ยอ่านก็
เป็นโซน
ไม่งั้นมันเลือกง่ายไป
ใช้ได้นะ
กูว่าถ้าบอดสองข้างอะเลือกยาก
เลือกยากเลย
เออเลือกยาก
ตะกี้กูเลยลองหลับตาข้างเดียวดูไง
แต่ในที่
อ๋อยังพอได้ด้วย
ก็เห็นนี่หว่า
ก็พอจะสืบพันธุ์ได้อยู่ <laughs> โอเคข้อต่อไป
อ่า
ถ้ามึงสามคนน่ะ
ครับผม
ต้องเลือกเลิกคบใครสักคนหนึ่งระหว่างแบงค์หรือเค มึงจะเลือกเลิกคบใคร แบงค์สีเขียวเคสีแดง
จำเป็นต้องเลิกคบ
เลิกคบแบบหักแม่งอ่ะ
จบกันไปอ่ะ
เออ กูรู้มึงหนักใจนุ
ถ้ามัน ถ้ามันต้องเลือกจริงมันก็เลือกไม่ได้หรอกมึง
แต่ในที่นี้ต้องเลือกไง
อ่า ในที่นี้ต้อง
มันเกมใช่ไหม
เออเป็นเกมเป็น
มันเกมแพ้
เกมผสมชีวิตจริง
เกม
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งน่าถอดสีไว้เวลาเราเลือกอะ
อืม
ไม่บอกไม่บอกไม่เกี่ยวว่ะไม่บอกไม่เกี่ยว
ไอ้เหี้ย
กูไม่รู้กูไม่รู้มันไม่มีชื่อกูอยู่ในนั้น
เหี้ย
มันบอกเกมพ่วงชีวิตจริง
อาร์ต
เอาว่ะเสียระบบนะ เดี๋ยวขอถามเหตุผลก่อนแล้วกัน
กูอยาก
อ่ะ
อ๋อ
รู้ว่าใครทำเสีย
ไอ้นุเสีย
หนูเสีย
โอเคคำตอบชัดแล้ว
อ่ะอาร์ต
อ่ะ
ก็โอเคก็คือกูเลิกคบแบงค์อาร์ตเลิกคบแบงค์
กูเลิกคบไอ้ชิเค
ไม่สรรพ
ไอ้เหี้ยเก๋นะ
ไม่สรรพนามกูไอ้เหี้ย
เพราะอะไรโด
กูมองว่าแบงค์อ่ะเป็นคนที่พยายามจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างในชีวิตอ่ะ
อ่า
และแบงค์ก็คงเข้าใจอะไรหลายๆอย่างที่กูเลิกคบ
อ่า
แต่ถ้ากูเลิกคบเคอ่ะกูว่าเคไม่เข้าใจหรอก
โอ้โหแบบ
เพราะว่ามันยังเด็กกว่าแบงค์มาก
ไม่เด็กไม่เด็ก
โอเคโอเคโอเค
ไม่เด็กไม่เด็ก
อ๋อพอไปเข้าใจ
มันโตมันขับรถเร็ว
แล้วมันก็
เพราะว่าขับรถเร็ว
แล้วมันก็กินขมได้แล้วด้วย
เออ
อาคิดไง
เออรอฟังอาร์ต
แต่บอกแบงค์แบงค์ก็นั่นแหละมีเหตุผลแต่แบบว่าถ้าไปแบบว่าชีวิตประจำวันอื่นๆอ่ะไปเตะบอลกับไอเคอะไรอย่าง
อ๋อไลฟ์
อ๋
เงี้ย
สไตล์
อ๋อหมายถึงว่าใช้ชีวิตไก่เค
อ
อ่าไอแบงค์จะมีโลกส่วนตัวอีกแบบหนึ่งคนละแนวกับผมอะไรอย่าง
มากกว่า
แมทง่ายกว่า
เงี้ยไอเคจะเป็นพวกแบบพวกเตะบอลอะไรอย่างงี้ผมออกกำลังกาย
พูดเหตุผลแล้วไม่ดูแย่เลย
เฮ้ยแต่ผมเตะบอลนะผมก็ออกกำลังกาย
ทำไม ทำไมคำถามปลอมมันตอบจริงวะ
โอเคเดี๋ยวถามนุก่อนเหตุผลไอ้นุน่าจะแบบโปร
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเคก็หายโกรธเดี๋ยวก็มาคบกันใหม่แค่นั้นเอง
ไอ้นุนี่เอาตัวรอดเก่ง
เดี๋ยวมันก็กลับมาแค่นั้นเองแกล้งนิดเดียวเดี๋ยวก็กลับมา
อ๋อโอเค
โอเค
แต่ท้ายที่สุดแล้วคือสามคนนี้ข้อนี้เสียระบบฮะ
โอ้โห
ต้องซ่อมฮะ
ครับ
ก่อนจากขอทีนึงเลย
ขออะไร
ถ้าต้องเลิกคบนูกับโด
ไอ้นี่ส่วนตัวเหรอ
อ่ะ อ่าอ่าก็นั่นแหละครับจบไปแล้วครับชอบแบบไหนกันระหว่าง hardcore กับแบบ basic
โอเค
อ่าอยากดูอะไรคอมเมนต์กันมาได้ครับผม
แต่ทางนี้น่าจะชอบ hardcore มากกว่า
โอเคแล้วถ้าใครอยากถามคำถามอะไรก็ลองเม้นต์มาได้เผื่อมันโดนใจเดี๋ยวเราเอาเอามาถามใน อี พี หน้า
เอาแบบหนักใจหนักใจอ่ะ
เอาแบบหนักใจเลยเอาแบบแม่งเลือกไม่ได้แน่
อืม
โอเควันนี้ไปก่อนครับสวัสดี
คร
สวัสดี
ครับ
ับ
สวัสดี
ครับ
แล้วเจอกันใหม่ครับ
ครับ